A jolt and then you'll die.
สวัสดีครับผม ช่อง Top Channel มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาหาล้อมปลาอีกคือเก่าครับ หมายทางหน้านี่แหละครับ พ่อโคศกกับพ่อเต่าเฒ่ามาถ่าทีมงานก่อนแล้วครับ นั่งถ่าอยู่นี่ ถ่าทีมงานนี่ครับ พาชมบรรยากาศถ่านะครับ ทีมงานเริ่มมาแล้วครับ พ่อหมีมาแล้วครับผม พ่อสำก็มาแล้วครับ พ่อสำราญ ทีมงานยังบ่ครบครับ ถ่าด่างกัดอยู่ครับ
ถ่าบักแต่อันเต้
ท่านเดียวด่างกักมา แม่พ่วงก็มาแล้วครับผม โอ้ พรานตามหำรีบค่อยน้อยก็มาแล้วครับ เอาด่างกักมาไปนี่
เอามาแล้ว เอามาแล้ว
พ่อเสียงก็มาแล้วครับผม แม่โรยเขี้ยก็มาแล้วครับผม พ่อย่อกับป้าจงก็มาแล้วครับ พ่อนำก็มาแล้วครับ พรานหม่องก็มาแล้วครับผม กับแม่พราน พ่อลุงสู้ซกก็มาแล้วครับผม ทีมงานใกล้สิครบแล้วครับ พ่อหนุ่มกลองยาวก็มาแล้วครับผม
กลองยาวหรือพ่อใหญ่คำตันสองครับ มื้อนี้มาหาอยู่หาอยากหากิน
ครบแล้วครับ ทีมงานวันนี้
ครับ มากับเมียน้อย เมียใหญ่
เริ่มลงแหลงสะดุ้งแล้วเด้อครับผม
ปลาตองง่ายบ่ ปลาตองง่ายแล้วค่ะ
ปลาค่อใหญ่ครับ
มัน 9 โล 9 นี่แหละครับ
พรานหม่องได้ปลาค่อใหญ่แล้วครับ แหเรือ
น้ำบกวะเลยครับเลย เอาขึ้นมาเดียวน้ำบกวะ
แม่จ้อยได้ปลาดุกครับผม สะดุ้งด่างนั่นครับ
อีกจักตัวนี่เด้อ
ปลาดุกอุยครับ ปลาดุกอุย
ขึ้นอยู่เครื่องพุ่น ม่าน ม่าน
ปันหัวปลา โอ้ หนุ่มกลองยาวมาแล้วครับ
หนุ่มกลองยาวได้ปลาดุกครับผม
2 โล 9 ครับ เกือบตายครับมักไว้ เหย้าเลย
หางมันปลาลด
ครับ
ปลานู่นอยู่ได้ปลาดุกครับผม อ๋อความหมานความหมานครับ
ปลาขาวอีไทยครับขาวอีไทย
ขาวอีไทยยังไงครับ
งุ่มมือเป้าครับ
งุ่มป่ามือเป่า เมียหน่อยนุ่มกองเง่านุ่ม
หมานครับหางปลาดุกใหญ่ครับ หางงอคือปลาลด
หางงอตั้งหาก
เลี้ยงอุ้ยหุยป่านฉิงว่าฟ้า
โอ้ยบ่แม่นเอาตัวเก่ามาอ้างหมู่อยู่ดิ
ครับตัวใหม่ตัวนี้ใหญ่กว่าเก่าครับ
ได้สองตัวแล้วครับ นุ่มกองเง่าหมานขนาดได้ปลาดุกสองตัวแล้ว
มันออกน้ำใหม่
มื้อนี้เป็นของลุงของแม่ไม่เป็นกุ้งของ มาสามมื้อแล้วเขาต้องพ่อมื้อนี้ ด่านครับปลาลินด่าน
โอ้
ลินด่านครับ
พอม่อนเต้าเถาได้ปลากาใหญ่ครับผม ปลานิ่นดาน ท่านตามหำเรียบสิมุดน้ำครับ
ขามน้ำมา ประมาณ
สิมุดขามฟังว่าซั่น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เพิ่นสิขามบ่เพิ่นสิตายนะ
โอ้ฮอดแล้ว ไปหาด่างพุ่น
ป้านแหน่นั่น
ฮอดป้านเนี่ยแต่ว่าก็สิมุดขึ้นป้านเนี่ย
ว้ายกูไปทางพุ่น
ว่า
จี้ปลากินสวยครับผม
ขาว
ปลาขาวตัวใหญ่ๆครับ
อ๋อถ้าคุณบ้านยังจนไหม
กินเขาครับพี่น้อง
ครับครับมากินข้าวน้ำนมกล่องเหย้าครับประมาณนั้นก็กินกับแก้วก็แซ่บอยู่เด้อล่ะ มาพี่น้องมา
ครับเจ้
คำใหญ่ๆมอมเกือบโอ้ยหวานช่วยช่วย
อย่าไปอีก
โอ้เป็นแต่แสบครับ
อะไรเหออกมาเลยกว้างๆเลยแต่เจ้าว่านตามจิ้ม
พักเที่ยงกินเขาครับพี่น้อง
เบิ่งเสียวปลาเสาเด้อพี่น้องบัดนี้
ถ้ารถครบได้นี่
หวกตะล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 ะตึม
วดโอ้
เอาเดี๋ยวปลากระเงี้ย ปลากระเงี้ย
เอาคนก็สิลงน้ำแหบัดนี้
เอาละครับพอลุงสู้สุก
ปลาขาวครับมากินดอกปลาไงกลางมันค่าข้อ กินนี่ละตัวน้อยๆมันค่อยแซ่บ
ท่านตามหำรีบ มื้อนี้หำรีบ
หำโป่ง
มื้อวานหำตรงอยู่มื้อนี้หำรีบ
วันนี้ได้ปลาน้อยได้หำอันนี้
โอ้ได้แล้วครับท่านตาม ปลาขาว
ได้อีกแล้วครับพี่น้องได้อีกแล้ว
โอ้ปลาขาวครับพี่น้อง
ปลาสาว
ไปหากิโลละ200คือกันพี่น้อง
แซลมอนใช่ปลาขาวครับ
เขาเป็นปลาขาวขี่บอ มันขี่ขม
มันสองตัวปลาขาวใหญ่พี่น้อง
ปลาขาวตัวงามเลยครับ
ตัวงามอ่ะ
วันนี้ก็เอาขึ้นก็เอา บ่เอาขึ้นอีหลีเอาหรอโอ้ย
งามอยู่ปลาขาวสองตัว
ปลาตลาดใหญ่ครับผมตลาดครับ โตบักใหญ่เลยครับผมถือสะดุ้งครับผม
ตลาดนี่
เขาบ่นอน เดี๋ยวเปล่า
ตลาดใหญ่ถือสะดุ้งครับ
ปลาไม่ยัง
ปลากระแยงครับ
ปลากระยาง ปลาขยง
ปลากระแยงใหญ่
ปลาเป็นไฟ
ยังมื้อนี้ไม่ได้ใช้ของที่สุด
เออสิใส่ของยังหลุดมือเซยตี
โอ้ย
สัวเนาะ
เงินก็มองดิบ่
คนสัวเด้ บ่หมาน
ปลาขาวตัวงามครับมือนี้บ่ค่อยหมานครับ
มื้อนี้บ่หมานมื้อนี้บ่หมาน
บ่พอได้กินอยู่ครับ แล้วแรงละ
บ่แล้วแรงมื้อนี้บ่ได้บ่หมานมื้อนี้บ่หมาน หาปลาบ่หมาน
ช่อง Top Channel มื้อนี้ก็ขอจบไว้แค่เพียงส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับผม
ออเดอร์บ่มี